สวัสดี FC ทุกท่านครับ ช่องดุษฎีชาแนล หาอยู่หากินครับ วันนี้ออกมาถ่ายทำนะครับ รถไถทีมงานของเราครับ นี่นะครับ รถไถออกใหม่ป้ายแดง คันนี้ครับ คันใหญ่ครับ มาปั่นนาพี่น้องนะครับ ปั่นนาแบบละเอียดนี่นะครับ โดยทีมงานคุณสุรัตน์ นี่โชเฟอร์ทีมงานของเราเองครับ รับจ้างปั่นนา ช่วงปลูกอ้อยกับปลูกอ้อยพี่น้องนะครับ ช่วงปลูกอ้อยก็คือปลูกอ้อยนะครับ แต่ช่วงนี้ก็คือฤดูการทำนาครับ หันมาไถนา หว่านข้าว ปั่นข้าวแบบคุณภาพละเอียดนะครับ นี่คือรอบแรกนะครับ โดยคุณสุรัตน์นะครับ ให้ดูรายละเอียดนะครับ นี่นะครับ ฝีมือดี นี่ครับ นี่คือเสร็จแล้วครับนี่ ละเอียดมากครับ นี่คือเสร็จแล้วนี่ นี่ครับ นี่คือละเอียดนะครับ ความละเอียดของการปั่นนา คุณภาพต้องทีมงานของเรา โดยคุณสุรัตน์ครับ รถไถแทรกเตอร์ ขวัญใจชาวไร่ชาวนา รถไถรุ่นใหม่ครับ ออกใหม่ป้ายแดงนะครับ คันนี้ครับ ก็ออกมาได้ 1 ปีพอดีนะครับ มาไถนาครับ มาให้ท่านดูปั่นนา คุณภาพว่าคุณภาพขนาดไหน นี่นะครับ ความละเอียด ให้ท่านได้ดูความละเอียดนะครับนี่ ท่านใดที่อยากจะใช้บริการก็มาใช้บริการกับเราได้ครับ โดยคุณสุรัตน์ รับจ้างไถนาปั่นนา รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน คุณภาพดีครับนี่ หันไปดูด้านนี้ นี่แค่รอบเดียวนะครับ นี่รอบเดียวยังไม่เสร็จนะครับ นี่รอบเดียว นี่รอบแรกนะครับ ต้องปั่นสองรอบ มาแล้วครับ รถไถแทรกเตอร์ คันนี้คันใหญ่ครับ 57 แรงนะครับ แต่คันใหญ่ ปั่นนาได้ละเอียดมากครับ ทีมงานของเราครับ โดยคุณสุรัตน์นะครับ รับจ้างไถนาปั่นนาคุณภาพดี นี่วิธีการปั่นนาให้ละเอียด ต้องนี่ยกให้เขาเลยครับ รถแทรกเตอร์ คันนี้คันใหญ่ครับ 57 แรงครับ แต่คันใหญ่เนาะนะครับ โครงสร้างใหญ่เท่ากับ 80 แรงนี่แหละนะครับ โครงสร้างใหญ่ขนาดเท่า 80 แรง แต่ของเราเพียง 57 แรง ทั้งไถปลูกอ้อยแล้วก็ไถนาได้ มีคนไถนาครับ โอเคนะครับ ท่านใดที่ชมคลิปอยู่ก็อย่าลืมครับ กดติดตาม กดซับสไครบ์ครับ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยครับ ช่องดุษฎีชาแนล หาอยู่หากินพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีตลอดไป เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ